ฮาโลวีนมาถึงแล้วเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากแต่งหน้าเป็นฮาโลวีน วันนี้เรามี trick การแต่งหน้าฮาโลวีนแบบง่ายๆ ที่เขาเอามาแชร์กัน แล้วผมก็อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม แต่ละอันมันน่ากลัวมาก มาลองดูดีกว่าว่าจะใช้ได้หรือเปล่า สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ มาลองฮาโลวีน makeup แบบ easy เขาเรียกว่าง่ายมากๆ สามารถทำตามได้ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปิ๊ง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  <laughs> อ้อนนิดนึงละกัน เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละอันนี้คืออะไรบ้าง อันแรกก่อนเลยทุกคน อันนี้ต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะฮาโลวีนไหน ผมว่าน่ากลัวสุดคือ fake blood เอาน้ำผึ้งมา หลังจากนั้นหยอดสีน้ำเงินสีแดงคนๆก็ได้เรียบร้อยหูง่ายนะ และต้นทุนยังไม่ถึงร้อยด้วย ไปลองทำกันเลยดีกว่า โอเคทุกคน fake blood นะครับ ถ้านั่งเหล่านี้ได้ <laughs> ที่ข้างๆยังว่างสนใจมานั่งด้วยกันไหมครับ fake blood ใส่อันนี้ละกัน สีผสมอาหารสองสี น้ำผึ้งปื๊ดโอเคเหยาะสีแดงครับโอ้มันแดงมาก อุ้ยเยอะเกิน มันแดงมากทุกคน ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ใส่สีน้ำเงิน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หรือเป็นผงก็ดี สมัยก่อนผมเคยเห็นแบบเป็นผงนะ คนเลยครับ หูทุกคน <laughs> มันสีน้ำเงินน่ะ เหมือนเขียวๆด้วย ตอนนี้มันน้ำเงินติดเขียวนะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่า พัง อุ้ย ผมไม่ได้ตดนะ สีแดงลงไป จริงๆใช้สีแดงเฉยๆก็ได้แล้วมั้ง เงินหยดนึง เหมือนจะง่าย ใช้เวลาอยู่นะ นี่น่าจะได้แล้วแหละ อะไรอ่ะ สีม่วง เฮ้ย นี่เป็นเลือดแนวน่ากลัว <laughs> ไม่ได้อ่ะ ว่าต้องใส่เพิ่มอีกอ่ะ เพิ่มเหลือง ลองดูก่อน สีมันจางยัง ใส่สีแดงไปเลย เราติดน้ำเงินนิดๆไง นอกนั้นสีแดง อืม ดูยังไงก็ไม่ใช่ มันออกเป็นสีม่วงมากกว่าทุกคน เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย มันเริ่มแดงๆแล้ว ใส่สีแดงอีก อืม ใส่ไปเลยเยอะๆ ไม่แดงให้มันรู้ไป หูน่ากลัวมาก ได้แล้วทุกคน <gasps> เชี่ยเหมือนเลย เย่สีน้ำเงินน้อยๆนะครับ สีแดงเยอะๆ อันต่อมาเขาใช้แป้งกับวาสลีนละลาย คนรวมกันมันจะกลายเป็น handmade face putty คือเอาไว้ใส่ตามมือตามอะไรได้อย่างนี้นะกรีดปุ๊บตกแต่งทาเลือดมันก็จะออกมาน่ากลัว น่าเกลียดด้วย <laughs> YouTube ครับผมนิดนึงนะ นี่คือ make up Halloween อย่าติดเหลืองให้ผมนะครับ ไม่ใช่ของจริง เดี๋ยวจะทำว่าเหมือนเกินไง ไปลองทำครับอันนี้ ทุกคนผมมีแป้งทอดกรอบกับวาสลีน ลองผสมแบบไม่ละลายก่อนนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ขูดไปเลย แค่นี้ได้ไหม ไม่แน่ใจครับ ขอแค่มันเป็นก้อนได้อะโอเคทุกคนแต่ทำแล้วก็อย่ากลัวมือเปื้อน เละแปลกๆว่ะ เฮ้ย เสียตังค์ฟรีปะเนี่ย มันจริงหรือเปล่านะอุ้ยมันก็จริงอยู่เนี่ย คือทุกอนูมันต้องเข้าเป็นอันเดียวกันเลย <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าเลยน่าจะใส่ถุงมือนะ ทาดา <laughs> ทุกคนผมไม่มีตากล้องแต่เราต้องใช้วิธีนี้แหละครับผมได้แล้วนะแต่ว่ามันช้ามากทุกคนแต่มันน่าจะได้ลองดูว่าจะทำเป็นแผลบนมือได้ไหม นี่ครับเห็นไหม หูมันร้อนมากอ่ะมันปิโตรเลียมจริงๆทุกคน นี่เหมือนเลย สิ่งต่อมาที่อาจจะต้องเตรียมหน่อยก็คืออันนี้ครับเขาเรียกรองพื้นใช่ไหมเอามาใส่ตรงนี้ก็ทำให้มันเหมือนเนื้อเลยเราขอคลุกอีกนิดนึงเลย อืมโอ้โหยังเหมือน งี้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  อุ้ยมันเนียนเลยนี่มันใช้ไงบีบใส่ได้เลยป่ะโอเคประมาณนี้ เนี่ยฮะให้มันเหมือนมือทุกคนเนียนอยู่นะเนียนอยู่แปลว่าเนียนแหละอุ้ยมันกบรอยแบบยับยับเลยอะ ฮะโอ้ทุกคนมันใช่ถ้ามันอยู่บนหน้าแล้วก็กรีดอย่าเลียนแบบนะครับหนูๆกรีดกึบลงไป แล้วก็แหวกมันนิดนึงโอ้ทุกคนเหมือนมากผมจะเอาเลือดปลอมนะครับใส่กับอันนี้ทุกคนไปเล่นไป อุ้ยน่ากลัวเออมือของฉันเฮ้ยสนุกเขาละ แผลแม่งเล็กไปมันต้องทำเหมือนหลุมสิวเราสามารถแหวกกลางมาได้ปะวะ ปรืบเข้าไปตรงกลาง สมองผมมันเริ่มหลอกผมเองเว้ยว่าแบบกำลังมีแผลอยู่อะ <laughs> รู้สึกเจ็บโอ้ทุกคนมันดีมาก <laughs> อ่ะโอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนสนุกกับการกินข้าวนะครับเอากระดาษทิชชู่มาเอาน้ำแปะแปะแหมะแหมะนิดนึงหลังจากนั้นกรีดลงเอาแป้งฝุ่นมาทาทำให้เหมือนเนื้อใส่เลือดปลอมแปะแปะดำๆคุณก็จะออกมาน่ากลัวสยดสยองเฮ้ยอันนี้ดีผมคิดว่าถ้าใครไม่เคยดูคลิปนี้เห็นครั้งแรกอาจจะตกใจนะนี่นะทุกคนกระดาษทิชชู่หน้าเปียกๆแล้วกันใช้แบบนี้นะทุกคนครึ่งนึงอาจจะเป็นแบบเล็กๆอืม เอาเรียบร้อยขาดไว้หนึ่ง <laughs> โอเคทุกคนแปะได้ประมาณนี้นะครับผมจะพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่เออเรากรีดลงเลยกรีดใต้ตาเรามา อุ้ยมันยังไม่ขาดหน้าเราจะขาดแทน คือ ผมไม่รู้ครับว่าควรจะทำยังไงแล้วมันก็แต่งหน้ายังไงรอให้แห้งก่อนเนาะไม่ต้องรอละทำเลยรองพื้นซับเข้านี่โบงโบงเรียบร้อยครับทุกคนเป็นแบบนี้นะครับรอยมันไม่ค่อยตรงลงมาแต่ผมจะลองเดี๋ยวจะเชื่อสวัสดีนะวันนี้จิมบล็อกเกอร์ก็จะมาให้ทุกคนแบบว่าอือลองดูมันจะกลายเป็นเนียนแบบปกปิดรอยแผลไป <laughs> คนครับเอาใจช่วยให้กับผมด้วยนะครับมันคงไม่ใช่อย่างนี้หรอกเขามีใช้ปงใช้แป้งด้วยผมไม่มีแป้งแบบนั้นนะทุกคนหน้าเราก็จะดูแบบเละๆคือที่เขาต้องการคือทำให้มันเป็นเหมือนรอยผิวหนังใช่ไหมอันนี้เหมือนหน้าไหม้หรือเปล่าวะเงี้ยมั้ง อ่ะแล้วก็เอาเลือด อาจจะไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่เป็น เออเนี่ยเหมือนมีแบบแผลตกเกล็ดไงเฮ้ยเนื้อหลุด เนื้อหวานซะด้วยแง่แหละทำจากน้ำผึ้ง เรียบร้อยครับทุกคนหน้าฮาโลวีนเขาจะเชื่อเราไหมอันนี้ไม่ได้ว่ะผมว่าฟินที่สุดคือตอนเราทำความสะอาดว่ะดึงออกเลย Oh no my god ใช้ครีมอะไรอ่ะหน้าสดใสจังเลย <laughs> อุดตันแน่ดูอันนี้บ้างครับเขาเอากาวโรงเรียนมาทาสามรอบหลังจากนั้นตัดขอบเขียนปากทาลิปสติกรอบๆกลายเป็นโจ๊กเกอร์อู้ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้งหุยยาหุยที่ยิ้มแล้วก็ก้มหน้าลง แค่นี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์ได้แล้ว <laughs> โจ๊กเกอร์อินเดียแน่ๆไม่เอาครับเอาโจ๊กเกอร์ที่มันดูเหมือนจริงแล้วก็มีเลือดจริงๆลองไปทำดูอีกอันหนึ่งทุกคนอันนี้เป็นกาวอายไลเนอร์แล้วก็กรรไกรแล้วก็สีเลือดซึ่งเรามีอยู่แล้วอันนี้เขาไม่ได้โฆษณาไม่ต้องพูดเขาบอกให้เราใช้กาวทาสามชั้นแล้วก็รอให้แห้งด้วยนะดูเหงื่อผมมันจะแห้งได้ไหมไม่รู้กาวทาปากอันตรายนะครับน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามผมจะไม่พูดละ ทุกคนครับ รอบหนึ่งแห้งแล้วนะครับเราจะไปต่อกันที่รอบสองเหมือนไม่มีอะไรเลยเนาะจริงก็คือเต็มปากสามรอบเนาะ กลัวอย่างเดียวมันไม่ไปทางเดียวกันเลย <laughs> อือหือ ไปจ้ารอบสามจ้า ก็คือถ้าหน้าผมเป็นอะไรต่อจากนี้โทษกาวเลยนะครับเป็นที่กาวนี่ รอบสุดท้ายแล้วเอาหนาๆนิดนึงนะมันจะได้แบบมีสเปซให้เราตัด
A few moments later.
เอาละครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่สังเกตเงาเข้าแล้วมันใช่หรอ กรรไกร เฮ้ยได้อยู่ทุกคนดู <laughs> คนก็ดูอยู่ อ้าวเรียบร้อยโอ้โห น่าจะได้จริงๆก็ได้นะ เอาถ้าแค่นี้ ทุกคนทำคนเดียวแม่งยากว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะบ้าตายโอ้ my god ทุกคนอันตรายมากนะครับต้องทำยังไงอะต้องมีกระจกนะอย่าเอาไปทำเองนะพูดจริงๆทุกคนอันตรายมากแต่ผมจะใช้ความพยายามทั้งหมดที่ผมสั่งสมคือคุณไม่สามารถทำคนเดียวได้อะมันจะตัดปากตัวเองเว้ย เฮ้ยอันตรายอันตรายมากๆอ่ะทำเลยแล้วกัน อายไลเนอร์ เอามันดึงยังไงอืมกรีดเลยค่ะ ขม เรียบร้อยค่ะโจ๊กเกอร์ไปแล้วค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะโจ๊กเกอร์ เหมือนเอาสีดำมาขีดเฉยๆ เป็นไงโจ๊กเกอร์ น่ากลัวพอไหมครับ ทุกคนรู้จัก Among Us ผมอยากให้ดูอันนี้ คือเขาทำหัวขาด มันทำให้ผมนึกถึง Among Us นะ เอาสีแดงมา ซึ่งต้องเป็น body paint เขาใช้สีดำกับก้อนกระดูกบางอย่างครับผม ทำให้เหมือนกับว่าคอของเขาเนี่ยกำลังถูกกระชากออกจากหัว ผมก็อยากเป็นคนที่ถอดหัวได้ <laughs> แบบผีกระสืออะแต่ถ้าเป็นผู้ชายมันเป็นผีกระสือไม่ได้ใช่ไหมเราเป็นผีหัวขาดแล้วกันนะ สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนผมจะเป็นผีหัวขาด เตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้ว มันต้องส่อง โอ้โห เซ็กซี่อ่ะ ตื้อดื้อ ผมไม่ได้แนวเซ็กซี่อะไรงั้นนะ หลายคนจะคิด นี่สอบเขียนคิ้วขโมยเข้ามาอีกทีเขาจะโกรธเราหรือเปล่านะ ต้องทำเหมือนคอขาดใช่ไหมแล้วใช้สีดำนะ โอ้มันต้องขีดแรงๆนี่ว่า หยาบแล้ว อย่าหักนะลูก เฮ้ย นี่ขึ้นมาแล้วนี่ อุ้ย <laughs> เฮ้ยทุกคนตัวผมแดงว่ะ นี่ยังไม่ต้องใช้สีเลยนะ เดี๋ยว เป็นดินสอ อ๋อ ดินสอเนาะ ผมนึกว่ามันเป็นหมึก เฮ้ยไม่ได้ กระดูกมันต้องอยู่ข้างล่าง มั่วมากๆ จะเริ่มลงตัดเส้นกันก่อนนะครับ ผมซื้อสีน้ำสำหรับเด็กมา คิดว่ามันจะใช้ได้นะ เราต้องทาเป็นแบบเหมือนเนื้อก่อนใช่ไหม แล้วก็กระดูก เตรียมใจไว้ด้วยนะครับ เสื้อของคุณ ผมไม่อยากถอดเสื้อแต่มันจะดูจุกกู้เกินไป ศิลปะบนเรือนร่างเวอร์ชันจริงๆผมว่ามันอาจจะทำได้หลายอันเลยเว้ย ถ้าเกิดว่าผมมีฝีมือศิลปะมากกว่านี้ แล้วก็สีขาว <laughs> ทุเรศ แล้วก็สีแดง มาทาเป็นเลือด โหดูดิ น่ากลัวจัง โหทุกคนน่ากลัวอยู่เนี่ย แล้วเราก็ต้องทำคอเราให้เป็นสีดำใช่ไหมโอเค ผมขอลงสีไปถึงตรงนู้นเลยดีกว่า เฮ้ย เป็นไปได้ คิดไปเองเปล่า เออว่าคิดไปเอง จากนั้นก็ลงสีดำตัว นี่จิ้มป๊าบไป มันไม่ดำขนาดนั้น ผมต้องไปหามุมดำๆ ที่ต้องทาทั้งคอเลย เหมือนคนเพิ่งไปสักมามากกว่าลักษณะอุ้ยผมลงทุนขนาดนี้ทุกคนอย่าหาว่าผมไม่ตั้งใจเลยเด้อ คือผมตั้งใจมากนะครับ แต่มันได้อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยชัดว่ะ ยังหลอกใครไม่ได้ แต่อยู่ในที่มืดก็ไม่แน่ โอเค เราต้องไปที่มืดใช่ไหมเฮ้ยผมมี background มืดๆอยู่ เย้ผมเหมือนไหมครับ ทุกคนดูดิ คอผมขาดนะครับ น่ากลัวจังเลยเออเป็นไงบ้างครับทุกคน ผมเหมือนผีหัวขาดไหมเอาจริงผมคิดว่าอันที่ work ที่สุดน่าจะเป็นที่ใช้วัสลีนทำเป็นแผล อัน work มาก เป็นไงบ้างครับทุกคน นี่ก็คือคลิป Easy Makeup Halloween ที่คุณสามารถทำตามได้ อันไหนที่คิดว่าทำง่ายหรือมีของใกล้ตัวทำได้เลยทุกคน แต่ต้องระวังด้วย สีพวกนี้ต้องล้างให้ดีนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์แนวนี้ทุกคนชอบฝากกดไลค์ แล้วก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าอยากให้ผมทำอะไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ